นะครับครับ นี่แหละครับผมเห็นบ่แค่จังหวัดแล้วครับผมเพิ่นก็เฮ็ดชลประทานเนาะเฮ็ดเขื่อนนะครับผมก็เลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้บ่ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปฮอดไปถึงเลยเด้อนะครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะครับ โอ้นะครับผมมาฮอดมาถึงเลยเด้อพี่น้องยังจำได้บ่ครับผมนะครับก็เรื่องราวของอาจารย์ตั๊กนะครับผมนะครับนั่นนะครับแม่ตะเคียน โอ้มีคนมาเฮ็ดสแลมให้บ่อย่างดีอยู่ตัวแม่เฮา ไปไปมึงนำกันนะครับเด้อพี่น้องนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับผมนะครับเตรียมจดไปนำกันนะครับ อืม ไปพี่น้องไป ไปมึงนำกัน เราจะใส่ธูปเด้อครับมื้อนี้จุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับแล้วก็พาพี่พาน้อง เอาจอดเทิงกันเลยครับหมอยา อย่ามันมึนนะครับผมอืม ไปครับพี่น้องโอ้ลงมาไปหานำกัน ครับผมมาตามรอยอาจารย์ตักเด้ออาจารย์เลย นะครับผม โอ้นี่ครับหน้าตาของอาจารย์ตักนะครับผมนะครับอาจารย์ตักนี่เพิ่นได้เสียแล้วนะครับเด้อได้บอกง่ายเพิ่นได้ลาสิกขาไปแล้วเพิ่นก็ ตายนะครับเนาะเพิ่นได้เสียแล้วนะครับผมนะครับ อืมนะครับสิไปตามรอยนำกันว่าอาจารย์ตักเพิ่นสิเป็นจังไดตัวเลขยังดีบ่นะครับท่านใดที่ยังเคยได้ยินเรื่องเล่าของอาจารย์ตักนะครับผมเพิ่นได้เสียแล้วนะครับเด้อเพิ่นได้ บอกง่ายเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วนะครับผมนะครับเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนาะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะตามนะครับไปหาแม่ตะเคียนของอาจารย์ตักนะครับตามรอยอาจารย์ตักนะครับเพิ่นสิให้โชคเขาบ่เพราะว่าครบรอบนะครับผมครบรอบปีของอาจารย์ตักที่เอาแม่ตะเคียนขึ้นมานะครับผมนะครับท่านใดที่ยังจำเรื่องเล่าของอาจารย์ตักได้นะครับผมนะครับนี่พาพี่พาน้องมาเดี๋ยวไปตัดคลิปไปเมืองไกลๆเลยนะครับเด้อนี่ครับพี่น้องแสดงว่ามีคนมาดูแลอยู่ครับผมนะครับอยู่หม่องนี้นะครับผมนะครับแม่ตะเคียนหม่องนี้นะครับสังเกตง่ายๆครับจะมี มีคนมาดูแลให้อยู่ครับผมเหมือนกับว่ามีคนค่อยมาดูแลคล้ายๆว่าเคยมีคนได้โชคใหญ่อยู่ครับผมนะครับเพราะว่ามาชุดนี้นะครับผมมีศาลนะครับปูตานะครับอยู่นะครับผมนะครับสัตว์นี่ครับผมนี่ครับนี่คือร่องรอยนะครับผมนะครับเฮาสิมาแกะรอยนะครับผมกับ เรื่องเล่าของอาจารย์ตักนะครับผมนี่ครับผมถ้าท่านใดยังจำเรื่องเล่าได้เด้อนะครับผมนี่ครับผมนี่เฮียลำนี้นะครับผมนะเฮียลำนี้นะครับท่านใดก็ยังจำได้นะครับเฮียลำนี้ตะกี้นะครับลอยมานะครับลอยแล้วลอยมาเกยตื้นอยู่หน้าหม่องที่อาจารย์ตักเพิ่นเฮ็ดพิธีเนาะตอนนั้นเนาะนี่คือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผมนี่คือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เห็นบ่ครับผมนะครับก็มีร่องรอยของคนมาขอโชคนะครับก็หลายท่านก็อาจจะมีโชคกันอยู่หม่องนี้นะครับเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับถอดเกิบแล้วเขาไป ทำพิธี บอกที่บอกกล่าวกันก่อนจะเข้าเลยครับเด้อเดี๋ยวสิตัดคลิปให้มามึงมาอีกอ่ะครับเนาะครับผมเฮาก็ตอนนี้ก็ บอกกล่าวแล้วแล้วเด้อจุดธูปแล้วบัดนี้ก็สิจุดธูปเสี่ยงทาย นะครับผมเนาะครับบ่าวยานี่ครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับว่าอาจารย์ตักนะครับผมงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเฮาก็มาขอโชคกันในธูปตัวนี้เลยนะครับผมในธูปตัวนี้เลยนะครับผมนะครับพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอช่วงรอธูปเฮาก็สิไปพาพี่พน้องไปอันนี้เนาะไปทาแป้งในขอในแม่ตะเคียนมึงนะครับผมเดี๋ยวจุดธูปเพิ่นก่อนนะครับผมครับพี่น้องเด้อตอนนี้ก็จุดแล้วครับผม ไปไปไปเราบ่าวยา ปักตรงไหนเฮา
ปักกระถางเลย
ในกระถางนี้เนาะ
เอา
นะครับผมมาลุ้นกันนะครับเด้อว่าเพิ่นใส่ตัวใดนะครับเด้อพี่น้องเฮาครับทุกท่านนะครับผมอาจารย์ตักนะครับผมนะครับครบรอบนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมเดือนนี้นะครับผมเดือนนี้นะครับว่ามันมื้อนี้ครบรอบนะครับแม่ตะเคียนนะครับผมตะเคียนที่อยู่ที่ตามผู้ชมเห็นด้านหลังนี่ครับผมเป็นครบรอบปีครบรอบเดือนเพิ่นนะครับผมที่ขึ้นมานะครับผมหลายท่านก็จำเรื่องเล่านะครับผมของอาจารย์ตักนะครับผมนะครับต้นตำรับนะครับผมตะเคียนบ้านลงเลื่อยนะครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันในธูปตัวนี้เด้อพี่น้องเฮานะครับสาธุนำกันนะครับผมปลดหนี้ปลดสินไปพร้อมๆกันนะครับผมนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวเฮามาลอกันนะครับเด้อว่าธูปเสี่ยงทายสิได้เป็นตัวใดนะครับผมเดี๋ยวเฮามาปักก่อนเด้อ อ่าโอเคเลยครับเด้อรอก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะช่วงรอธูปเนาะเดี๋ยวเฮาไปอันนี้ก่อน น้ำอบน้ำหอม นี่น้ำอบน้ำหอมเด้อพี่น้องนี่สิเอามา ปะพรมนะครับแม่ตะเคียนเฮานะครับผมนะครับ นะครับเห็นแล้วครับเจ็ดนะครับบ่าวย่าเห็นแล้วเจ็ดครับนี่ให้มึงครับเจ็ดเห็นบ่นี่
นี่เด้อพี่น้องเจ็ดที่นี่แล้วครับเด้อนี่
เห็นบ่นี่ครับ
เจ็ดครับผมเลขเจ็ดครับผมนี่เลขเจ็ด
ครับ
นะครับผมเลขเจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดคักๆเลยพี่น้องเบิ่งบ่ยากครับผมมาหนีมาหนีมาหนีครับผมเลขเจ็ดครับ
ครับ
คันเบิ่งในกล่องที่ชัดก็นี่ครับ
ครับผม พี่น้องเขาแคปหน้าจอเราไปเมืองเนาะ นะครับ
หาอีกก่อนพี่น้อง
บ่าวย่าเพิ่นหายมึงอีกคนเด้อพี่น้อง อย่าเผาเลือนผ่านเด้ออย่าเผาเลือนผ่านไปใส่ครับเหล็กถูกเพราะท่านได้พาไปเมืองเดี๋ยวให้บ่าวญาติสองเมืองก่อน ช่วงที่รอถูกเพิ่นใหม่หมดสู่โตแล้วเขาค่อยไปเมืองนะครับผมนะครับ นะครับผมสลับทันใดนะครับเด้อนะครับตะเคียนบ้านลงเลื่อยนะครับผมตะเคียนบ้านลงเลื่อยนะครับท่านใดที่ยังจำเรื่องเล่าของอาจารย์ตักนะครับผมนะครับก็คือว่าเพิ่นได้อันนี้เลยเด้อเพิ่นได้สึกออกไปแล้วแล้วก็เพิ่นก็ได้ป่วยนะครับเพิ่นป่วยนะครับป่วยได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับผมหลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าอาจารย์ตักเป็นไรตายนะครับผมเพราะว่าเพิ่นป่วยโดยโรคประจำตัวของเพิ่นนะครับผมนะครับ อ่ะนะครับ เห็นบ่บ่าวย่า เจ็ดได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ
คือเดี๋ยวอยากจะนอนนึงครับเพราะว่าตะเคียนเป็นเปียกน้ำฝนตกใส่
พี่น้องเขาก็แคปเอาเราไปเมืองเอาเด้อครับแคปเราไปเมืองเอาครับ เพิ่นให้โศกเข้า นะครับบุญไผวาสนามันเนาะนะครับใครเห็นต่างกัน ได้มาตัวแรกก็คือเจ็ดแล้วล่ะครับผมนะครับ ได้มาตัวแรกก็คือเจ็ดแล้วล่ะครับ
เสร็จแล้ว ทำไหม
เห็นเป็นเลขสาม
ครับ
ใส่หมองใดครับบายาสี่มึง
ขออนุญาตทุกพี่น้อง
ครับเดี๋ยวให้บายาสี่ก็ได้จะเข้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เดี๋ยวบายาเราจะสี่แล้วก็มีเส้น
นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อนี่เด้อมาสิเด้อครับมาหนีมาหนีมาหนีครับผม
อืมครับครับ
เป็นสามครับผม นี่นี่มาหนีครับผม
อ่าเจ็ดสาม
อ่าครับผม
อ่ะเจ็ดสามเด้อพี่น้องครับหรือพี่น้องเห็นต่างตัวใดก็ คอมมาได้เมงมาได้แคปไว้ได้ครับเด้อ
ครับ
อ่าบ่ายาเห็นเจ็ดสามครับเดี๋ยวจบไปเด้อครับผมนะครับไป
ครับ
มาทีนี้บ่ายาเห็นเจ็ดสามแล้วเขาไป
เป็นเจ็ดสามนะครับผมเจ็ดสาม
เมืองเหล็กถูกกันเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผมต่อมานะครับผมนะครับบ่ายาเพิ่นเห็นเจ็ดสามแล้วครับผมมาเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเมืองเหล็กถูก นะครับเหล็กถูกเสียงไทยนะครับผมเพิ่นให้ตัวใดอู้มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วหาเก้าหาเก้า พี่ หาเก้าบ่าวยา
ห้าเก้า
ครับผม
โอ้
ครับหาเก้าหาเก้า เก้าหาหาเก้าหกหาหาหกเนาะ
เก้าห้าห้าเก้า
ครับผม อืมงามบ่ โอกาสจะเป็นไปได้นะครับเด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวรอตัวที่สามเด้อนะครับรอตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเดี๋ยวรอตัวที่สามกันก่อนนะครับมาแล้วครับพี่น้อง เอามาย่าว่าเป็นตัวไหนตัวที่สาม คือหัวลำแหลมเนาะก็บ่เป็นหนึ่งก็เป็น
โอ้แล้วแหม่ บนหนึ่งกับเจ็ด
บ่หนึ่งกับเจ็ด
ครับ
บ่เจ็ดกับสี่
บนเจ็ดกับสี่
มีอยู่สองทางเนาะบ่าวยา
ครับผม
ครับเดี๋ยวรอให้มันใหม่เต็มๆกันเด้อเอามาแล้วห้นึ่งไงแท้
โอ ยหนึ่งแท้ๆหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าบ่ เก้าหนึ่งบ่
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้ย
หาหนึ่งหนึ่งหา
หาหนึ่งหนึ่งหานู้ จดเลยเด้อพี่น้องจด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 ครับผมเอาไปลงทุนเลยเด้อพี่น้องเอาไปลงทุนเลย นะครับผมเอาไปลงทุนได้เลยเด้ออย่าแคปไว้เด้อเอาไปลงทุนได้เลยเลขสวยมากครับผมนะครับ เลขงามแห้งครับพี่น้องครับผมนะครับหนึ่งหาหนึ่งเก้า นะครับหนึ่งหาหนึ่งเก้าเนาะ
ครับผม
ครับวนอยู่ได้ครับผมหนึ่งหากับหนึ่งเก้านี่วนอยู่ได้ครับผมอย่าลืมเด้อ นะครับเลขสิวนออกนะครับผมหมายถึงว่าสิวนออกนั่นแหละครับผมนะครับ อ่านะครับผมชัดเจนเด้อพี่น้องนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับผมห้าเก้าหนึ่งนะครับผมนะครับอืม นะครับยืนยันเนาะบ่าวย่าเนาะ
ครับผม
อ่าใหม่หมดแล้วครับพี่น้องใหม่หมดแล้วครับอ่า นี่เด้อครับยืนยันยืนยันครับผมยืนยัน นะครับยืนยันมามาเมืองกันนะครับว่าเขาจัดแจงให้เนาะนะครับสำหรับ หนึ่งสิงหาคมตะเคียนบ้านลงเลื่อยของอาจารย์ตั๊กนะครับผมนะครับเบายานะครับผมนะครับส่องที่ขอนตะเคียนนะครับผมเห็นเจ็ดสามนะครับผมเห็นเจ็ดสามนะครับทูบเสียงไทยนะครับผมทูบเสียงไทยนะครับผมจุดนะครับผมจุดนะครับจุดได้ห้าเก้า หนึ่งนะครับผมนะขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตจับให้แจงให้แยกมาจากห้าเก้าหนึ่งนะครับผมขออนุญาตจับแค่สี่หางเด้อหรือหลายท่านจับไปหลายหางก็ได้นะครับแต่ทางช่องของเราจับให้แค่นี้มีห้าเก้า นะครับเก้าหนึ่งนะครับผมหนึ่งเก้าโอ้หนึ่งเก้าเขาตีกลับให้พร้อมด้วยตัวนี้
ครับผม
เก้าหนึ่งหนึ่งกลับเลยตัวนี้โอ
งาน้
ครับก็คือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคือกลับให้พร้อมตัวนี้
ครับ
ครับผมหนึ่งหานะครับเนาะสรุปก็คือว่ามีเลขอยู่สามตัวเนี่ยเนาะ
สามหางครับ
นะครับสามหางนะครับผมนะครับห้าเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งหานะครับผมแอดมินเลยเขียนให้เก้าหนึ่งพร้อมเลยตัวนี้
ครับ
อ่าครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับผม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับผม
เฮาบ่เฮาสิเขียนให้บ่บ่ยา เขียนเข้าไปเลยเนาะ
เขียนเข้าไปเลยก็ได้ครับ
เขียนให้เอฟ ซี เลยครับเพื่อเพิ่น
ครับผม
สิได้อันนี้ได้นำไปลงทุนเนาะ
ครับ
ก็คือว่า หกหนึ่งเห็นบ่
หนึ่งครับ
หนึ่งเจ็ดเนาะ
หนึ่งเจ็ด
โอ้หนึ่งหกบ่นี่นี่ยังก่อน
หกหนึ่งได้แล้ว
หกหนึ่งได้แล้วอืมอืมครบแล้วเนาะ
ครับผม อืม อืมขันบ่เอาเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน
ครับเจ็ดกับหนึ่ง
ครับ ไม่คิดว่าจังได
เจ็ดเก้าบ่ เห็นบ่
ครับเอาเอาเป็นเจ็ดเก้าก็ได้ให้
เจ็ดเก้าเนาะ นะครับเจ็ดเก้า
ครับ
อืมเจ็ดเก้า
ให้มันตัวเลขอยู่ในนั้นเลย
เอออยู่ในนี่เนาะเอาเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องจะว่าหลายตัวนะครับผมนะครับอ่ะลองก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาเด้อพี่น้อง นะครับผมนะครับแคปเราเราไปลงทุนด้วยครับเด้อลงทุนได้เลยนะครับตำนานของอาจารย์ตักนี่นะครับหน้าตาเพิ่นนะครับผม ตอนที่เพิ่นบวชนะครับเด้อตอนนี้เพิ่นได้ สึกออกไปแล้วก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับผมนะครับนี่ครับ นี่นะครับผมนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับผมก็ไปเชียงไทยนะครับผมถูกเชียงไทยนี่ จุดได้หนึ่งห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่งบ่ นะครับผมนะครับ ห้าเก้าหนึ่งนะครับผมเนี่ยมาตรงกันเลยครับผมนี่หนึ่งเก้า เนี่ยผมก็ยังว่าระวังระวังแต่ๆครับระวังย่านมาอยู่กับบัจักครับผมนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ก็ลองไป จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาเด้อครับผมนะครับผมนะครับ